สวัสดีครับ คนเลาะฮิมครับ มาทุ่มมองคือเก่าครับ มื้อนี้มาทุ่มมองกัน ข้ามน้ำสงครามครับ น้ำสงครามขึ้นมาอู้หลายมื้อแล้วครับสามสี่มื้อแหละ เดี๋ยวนี้น้ำมันขึ้นบ่เป็น บ่เป็นฤดูแล้วครับพี่น้อง ทางเขื่อนจีนเขื่อนลาวเพิ่นปล่อยมากันหนุน น้ำโขงกันหนุนน้ำสงครามขึ้นครับขึ้นโอ้ขึ้นหลายครับงวดนี้ประมาณเป็น เกือบเมตรครับเป็นแขนแขนกู่ๆแล้วครับพี่น้อง ก็เลยมา มาชวนกันมาหาปลามื้อนี้มาทุ่มข้ามครับทุ่มข้ามน้ำสงครามครับ มีคน เว้าให้คนเลาะฮิมว่า คือสิขาดน้องน้ำน้องปลาบ่ได้แล้วเนาะแต่ละมื้อนี่ว่าเพิ่นว่า ก็สิแม่นความเพิ่นล่ะครับ คันบ่ได้ลงน้ำสงครามกับบ่ได้มาหาปลานี่มันจักมันเป็นจังไดครับมันอยู่บ้านมันก็บ่จักความอยู่ครับมันร้อนครับพี่น้อง ใครเนี่ยแต่เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกลงมาเนี่ย ก็สิเย็นๆเนี่ยจักหน่อยครับติดตามครับพี่น้องครับติดตามกัน กันทุ่มมองหาปลาของคนเลาะฮิมครับมื้อนี้ครับ โอ้ หมู่ก็เริ่มถุมแล้วครับ เริ่มใช้เขาเอิ้นใช้ไม้ไหลไม้ไหลถุมครับ มานำกันหกเจ็ดลำครับ อืม อีกคนอยู่ทางถึง อยู่อยู่ทาง ถึงคนเลาะฮิมพี่ หมู่ก็ทุ่มกันส่วนเสียนส่วนเสียนอยู่ครับ ติดตามครับติดตามการหาปลาของคนเลาะฮิมครับมื้อนี้ครับ โอ้ โอ้ปลาปาก
ปากแล้ว
โอ้ตอนนี้ได้ปลาปากใหญ่แล้ว
ได้สองตัวเลย
โอ้ได้ส่งตัวเลย
แต่นอนนี่ซ่าได้ปลาปากสองตัวแล้วเรา ต้องมากลางมองกัน ย่านเนาะ ถุงเอาก็ได้
รอดไปพุ่นบ่หัวหน้า บ่ถึงมองค่อยเลยบ่ โอ้ยปลาหัวแข็งมั้ยตัวใหญ่ๆ
มองสี่เส้นได้เด่น
อืมปลาหัวแข็งไหม
ออกจากขา
มันอยู่นี่ขานะ
ถ้ามองถ้าใช้มองตาใหญ่ก็ได้ตัวใหญ่
เนียน
มองสิบแปดลงก็ได้ตัวใหญ่
<laughs> มองสิบแปดลงครับบ่ได้จักตัว
น้ำแตกพวกเลย ใช่เลย มองในขนาดเลย ได้
อยู่ริมฝั่ง ปลาก็ได้
โอ้ดีขนาดนี้ ดึงก็ดึงบ่ขึ้นบาทนี่ ไปอาบบ่น้ำ เอามือนะฮ้อนแล้ว โอ้ วัดโต ก็ ตอนชุด ย่างไปอยู่ถูกเลย
ถึงว่าตัวมู
มองตายนี่ขนาดเขาวะ โอ้ โตใหญ่แทบป่าผม โอ้ยเหี้ยเนี่ย มองพก
ขี้เท่า เท่ากระถือ มองขนาด
ตายหมดแก แม่มได้ปะคอใหญ่บะนี่โอ้ย้
โอ
ได้ตาหลวงพ่อสุต้มแล้ว
โอ้ปั่นพ่อคุณ
บอกแม่มันกิน
<laughs> พ่อแม่ต้องได้กินปลาข้อใหญ่ <laughs> ได้การได้การ
ใส่กระสอบเยอะมันตายแล้วยังไงก็ต้มแล้ว
โอ้มันบ่แซ่บได้หมอ มันบ่แซ่บเฮ้ย
แซ่บแซ่บก็กินแล้ว
ถ้ามันตายมันบ่แซ่บเด้อ
ว่าปลาหัวแข็งปลาแป้ง พักนึกว่าปลาขาวใหญ่ว่าดีแห้ง
<laughs>
โยดโยดอยู่
สรุปผลงานครับ ไปถึงมองครับ ได้อยู่ครับพี่น้องส่วนมากสิเป็นปลาขาวหัวแข็งครับ ได้อยู่ประมาณจากสี่โลห้าโลประมาณนี้ พี่น้อง สุดท้ายครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้เด้อครับพี่น้อง ช่องคนเลาะฮิมครับยัง เป็นช่องน้อยๆอยู่ครับยังต้องการ กำลังแรงเชียร์แรงใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยู่ครับ สวัสดีครับ